คลิปเลยจ้า <coughs> ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเองgarrygodTVนะครับผมแล้ววันนี้ผมมาเล่นเกม อะไรวะ Strongman Simulator ฮะนะ Simulator นะครับ ไม่อยากจะโม้อะครับจะไม่อยากจะโม้พ่อผม ไม่อยากจะโม้ตลอดเลยตั้งแต่คลิป ไม่เปิดเสียงก็ยังอยากจะโม้ตลอดนะ เดี๋ยวขอคิด ไม่น่าจะ มันนะ คือผมเล่นแอบเล่นเกมนี้ไปนิดเดียวเองนะฮะโหนิดเดียวนะ นิดลองพักให้ไป เดี๋ยว อันนี้เสียงหนังผมเหรอเสียงอะไรวะ เดี๋ยวขอลองอีกทีถ้าอันนี้ถ้าเสียงหนังแม่ไม่ใช่แสดงว่าอันนี้ก็เป็นอย่างนี้ละ โอเคเสียงอันนี้ ปกติมันไม่มีไม่ใช่เหรอตอนที่ผมอัดอะ เอ้ยตอนผมยังไม่อัดแต่ทุกคนยังไม่มีไม่ใช่เหรอวะ เสียงจะเหมือนเสียงเข้าอะ ขอกินน้ำส้มแป๊บนึง ถ้ากดก็ว่า ทุกคนก็ไม่ได้กันได้แบบนี้มันเหมือนเป็นแบบ อะไรอ่ะ เหมือนชักเกยอร์พวกวะไม่ใช่ดิมันก็เหมือนแนวชักเกยอร์แต่ว่า ไม่มีคนไงมันเหมือนเขาเรียกเป็นแนวอะไรอ่ะ คือแบบ ผมไม่รู้ไม่ออกเหมือนกันผมไม่เคยดูด้วยนะแบบนั้นโอ้โห ถ้าใครอยากให้ผมปลดกล้องอีกก็เม้นมาได้นะทุกคน ถ้าใครนะอยากให้ผมปลดกล้องเม้นพูดอีกย้ำอีกทีฮะถ้าใครอยากให้ผมปลดกล้องเม้นมาได้นะคะทุกคน ออกกำลังกายไป ซิกแพคกันได้นี่ วันนี้ผมก็พูดเบาๆอีกเช่นเคยนะคะเพราะ เดี๋ยวข้างบ้านด่าเหมือนกันนะ คือปกติเนี่ยกูอัดมันไม่มีเสียงมันใช่หรอ ก็ไม่ใช่ละไอ้สัส ปกติกูอัดมันไม่มีเสียง ไปเลย แล้วของนี้ออกได้ป่าวะ ลอง โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยแงกเอ้ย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 เอาออกได้นะอีก ออกมาเอาออกมาย่อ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  เอาออกมาได้ไหม ย่อ ว้าวแห่งกล้าม ถ้าเป็นกูจริงๆกูอ้วกแตกนะไอ้สัส ออกได้ยัง โอ้โหเหี้ยเป็นแงกเลยนะไอ้สัส เดี๋ยวมีกำลังไม่พอนี่คือแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนั้น ไปเลย finish โคตรเกลียดเสียงไอ้เหี้ยนี่เลย ว่าอันนี้ดีสุดแล้ว มันก็รู้สึกเหมือนอันสองมันงอมงอมงอมชื่อกูชัวร์บาบาสเนี่ย อ่ะแล้วเปิดเพลงสักหน่อยดีกว่าเอ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์บอกว่าไอ้เหี้ยไม่อกี้เผลอเปิด แล้วตอนนั้นเผลอเปิดอะเราไม่เปิดตอนนี้ ไม่รู้เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะทุกคน ถ้าติดลิขสิทธิ์แล้วก็ ชิบหายครับ นี่นะเขาอยากเล่นเกมมาแวะร้านเกมนี้ก็ได้นะอาเขตนะคะนี่ใช่ละ เกมมันเป็นเกมมันจะบอกมึงจะแวะมาได้ไงวะ โอ้จริงนะการไฟแบบนี้มันง่ายมากเลยทุกคน ถ้าผมมาหนึ่งวัน ทำไมกูรู้สึกทำไมผมรู้อ๋อ รู้สึกแบบแล้วมัน ถึงแค่แบบนี้เหรอ ขอดูก่อนนะทุกคนว่า เนี่ยทุกคนเดี๋ยวคนเล่นเกมอะไรอ่ะสร้างยาอะไรนะทุกคน มันดูกัญชาไม่ใช่สักเนาะ กูอยากจะรู้ว่า เกมเนี้ย ไอ้สติงอ่ะมันตันถึงเท่าไหร่วะ ผมกะว่า อันนี้คลิปนี้จะเป็นเกมเอ้ยไม่ต้องเกมเราไม่เอ่ยค่ะ เพราะผมว่า4 ทุ่มแล้วทุกคน ทุกคนแป๊บเดียวผ่านไปแป๊บเดียว ตอนนี้วันเสาร์วันนี้ก็วันอาทิตย์อีกแล้วเดี๋ยวผมต้องไปเรียนเดี๋ยวผมก็ต้องอีก หนึ่งวันเดี๋ยวผมต้องเรียนอีกแล้วเอา มึงทำอะไรอ่ะเพื่อนนี่เดี๋ยวผมโชว์เทพให้ดูแน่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 เรื่องมันแค่นั้นมันจะได้เหรอ นี่นี่น้องนี่ดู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 ของจริงนี่ดูของจริงไงน้อง กูน่ะน้องนี่ดูของจริงดูของจริงน่ะถึงก่อนเลยดู ดูของจริง เดี๋ยวเขาน้ำส้มแป๊บ โคตรเก่งอะฟาร์มยาวอะ ทุกคนผมขอแนะนำแอปนี้ฮะไม่เหงา ไม่เหงา ไม่เหงาไม่เบื่อแน่นอนฮะแอปนี้ฮะ ลิ้ตแมท นะคะทุกคน เป็นแอปที่แบบไม่เหงาแน่นอนผมบอกเลยแต่ โอ้ฟรีแค่5 ครั้งนะคะคุณเขาจะให้สุ่มแชทสุ่ม เพื่อสุ่มโทรสุ่มอะไรดูด้วยกันได้อะโคตรดีอะทุกคน ก็แนะนำไปใช้กันได้นะครับ แต่ผม จะแปะลิงก์แปะลิงก์แปะไม่ได้เลย ผมหาไม่เจอ มาผม เดี๋ยวทุกคนไปพิมพ์คำว่า ลิ้ตแมท นะทุกคน LITMATCH ไปพิมพ์ในโทรศัพท์นะทุกคนบอกเลยว่าแอปนี้ไม่เหงา แต่ฟรีได้5 ครั้งย้ำครับฟรีได้แค่5 ครั้ง ไปโหลดได้นะครับ ฟรีครับโอ้ แล้วใครจะให้ใครสุ่ม5 ครั้ง เดี๋ยวครั้งเฮ้ยยังไม่หายหน้าเบื่อทุกคนเติมนะ ทุกคนเติมกันเลยนะทุกคนผมไม่เกี่ยวนะ ใครใช้เลยบอกเลยไม่เหงาวะผมบอกเลย ผมก็อยากจะแนะนำเกมอันนี้นะ อันนี้เกมนี้ก็ไม่เหงานะทุกคน เกมอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เมื่อก่อนผมอยากเล่น VR Chat นะคะทุกคนผมพิมพ์ใน Play Store นะ VR Chat อะมันก็ให้เกมนี้มาครับทุกคน VR โท เรียกโท L อะไรเนี่ยดอท2อะไรเนี่ยทุกคน ผมบอกเลยผมเล่นไม่เหงาทุกคนเพราะแบบ มีเพื่อนคุยอ่ะ ผู้ชายผู้หญิงจีบได้ด้วยนะทุกคน บอกเลยไปโหลดได้นะครับเดี๋ยวผม เนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้ดู V ตัวใหญ่นะฮะ I ตัวเล็ก R ตัวเล็ก T ตัวเล็ก U ตัวเล็ก A ตัวเล็ก L ตัวเล็ก D ตัวใหญ่ R ตัวเล็ก O ตัวเล็ก I ตัวเล็ก D ตัวเล็ก2นะฮะ นั่นแหละบอกเลยว่า ไม่เหงา บอกเลยเปิดไมค์พูดเหมือนกับ VR Chat ได้เหมือนเป๊ะ ไปโหลดมาได้เลยนะครับ โปรโมทให้เขาเถอะ ทีนี้ผมก็เงียบๆนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่สบายด้วยนะทุกคน ใครอยากให้ผมหายก็กดไลค์นะ เกมเมอร์บอร์ด โอ้โหโชว์ความเท่ให้ผมดู อันนี้มัน งานผมไหวปะวะ เฮ้ย เหลือเฟือไหวอ่ะ ไหวเหรออ่ะสองอันเนี่ย เฮ้ยสองอันไหวว่ะ หรือเปล่า เราสามอันดูไอ้เหี้ยนะ โอ้โหแค่สองอันกูจะตายแล้วนะ พอสามอันนี่ โย พลังแห่งอันตายสปริง โย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ขอเอากูตัวกูถึงนะแต่ของไม่ถึงโย มันเหนื่อยมากเลยคน มันทะลุเข้าไปได้ไงอ่ะอ๋อ เปิดมาแล้ว เปิดได้ไหมเอา เอา ออกมาออกมาออกมา ทำไมผมกระโดดอ่ะ เอาว่าดูสิซ้ายขวาซ้าย โย ออกมาสิออกมาออกมาเอาออกมา ไอ้เหี้ยไม่น้อยหน้าเลยออกมาออกมาสิ ออกมาเลยเยอะ เพื่อไปแบบไหนสัตว์ เออ ไม่ เอาเอาจะถึงแล้วนะแต่ขอพานดีกว่า รวมแม่งที่เขาจะได้ไหม โอ้ยโอ้โหข้างนี้ก็หนักแล้วไอ้สัส โอ้โห กูไม่ไหวอะเพื่อนกูพอ โอ้โหนี่มึงกี่กิโลวะไอ้สัส โอ้โห วิ่งเข้าไปเพื่อนวิ่งเข้าไปอย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้ง อย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป เอ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนเบาแต่อ๋อมันติดตรงไอ้ที่ของเพื่อนนี่หว่าเออ เอีย มาแข่งกันไหมล่ะใครถึงเส้นชัยก่อนเยี่ยวผมมันถึงก่อน เดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปนี้นะทุกคน เอาเป็นว่า ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด ไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้ ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะผมบ๊ายบาย เอาละบ๊ายบายทุกคน